สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถึงรอบที่ถอนกันอีกแล้วค่ะ เป็นวันอังคารที่สองพฤศจิกายนนะคะ วันอังคารที่สองพฤศจิกายนนะคะ วันนี้ถอนรอบครั้งที่เก้าค่ะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ คือวันอังคารเรียบร้อยแล้ว การเข้าถอนนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าบัญชีนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ก็คือตัวนี้เองนะจ๊ะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ และครูป๊อกหลังจากที่ทำมาแล้ว หกสิบ วันมีรายได้ สองแสน แล้วนะคะ เราจะเข้าไปถอนเงินกันนะคะ รายได้สัปดาห์นี้จ้า กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ รอสักครู่นะจ๊ะ เมื่อเด้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ให้สังเกตตรงที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่หน้ารูปคนค่ะ ให้เราเช็คค่าคอมก่อนนะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คือยอดที่รอถอนของสัปดาห์นี้นะคะ ยอดที่รอถอนสัปดาห์นี้ค่ะ สามหมื่นหกร้อยสิบเจ็ดจุดห้าห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอนกันโดยการกดเข้าที่ตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยค่ะ สามหมื่นหกร้อยสิบเจ็ดจุดห้าห้า ค่ะ กดไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัววิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เมื่อมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถถอนได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นคำว่าถอน เอส ซี นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินนะคะ ใส่จำนวนเงินลงไปเลยนะคะ ก็คือ สามศูนย์หกหนึ่งเจ็ด จุดห้าห้า นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ที่เราตั้งไว้นะคะ ตอนเข้าระบบนะคะ ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ได้ค่ะ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วกดบันทึกนะคะ กดบันทึกเลยจ้า เขาก็จะถามเราอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเด้งมาแบบนี้เลยนะคะ จะเด้งมานะคะ นี่คือเป็นรายการที่ครูป๊อกถอนทั้งหมดนะคะ ยอดถอนนะคะ ยอดถอนทั้งหมดนะคะ อยู่ที่นะคะ สองแสน นะคะ สองแสนเจ็ดพันแปดสิบเอ็ด นะคะ นี่คือยอดที่นะคะ หักภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ หักภาษีเรียบร้อยแล้ว
สามารถถอนได้ทุกวันอังคารเงินเข้าทุกวันศุกร์นะคะ และนี่คือทั้งหมดที่ครูป๊อกได้แล้วค่ะนะคะ และจะรับวันศุกร์นะคะ สามหมื่น นะคะ กว่าบาทค่ะ ใครที่สนใจอยากมีอาชีพอยากมีรายได้สามารถทักสอบถามได้นะคะ มีกลุ่มสอนงานกลุ่มเรียนรู้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ